สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับวันนี้พี่กิตก็มีเทคนิคเกี่ยวกับจุกน้ำมันพืชมาบอกนะครับ พี่กิตเชื่อว่าหลายๆคนไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าไอ้จุกที่เราดึงออกแล้วก็ทิ้งเนี่ยมันมีประโยชน์ ปกติแล้วเราจะดึงออกมาแบบนี้แล้วก็ทิ้งแล้วก็โยนทิ้งนะครับทุกคนแล้วเราก็จะเทเลย แบบนี้ แต่ที่จริงแล้วไอ้ตัวเนี้ยเขามีประโยชน์ครับให้ใส่ ตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยกลับเข้าไปที่เดิมครับใส่เข้าไป แบบนี้ครับทุกคนเนี่ย แบบนี้ครับ เขาจะชะลอการที่เราเทน้ำมันพืชออกมาได้ครับ แบบนี้ครับทุกคนเห็นไหมครับ นี่คือ ประโยชน์ของเขาครับที่หลายๆคน ยังไม่รู้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเทคนิคดีๆที่พี่กิตเชื่อว่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ เอาละครับทุกคนคลิปนี้พี่กิตก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ